โอเค นู่นตรงนู้นเป็นร้าน แพสามช่องซีฟู้ดนะ เป็นร้าน บิบกุมองนะครับ นะเป็นร้านบิบกุมอง ร้านแนะนำของพังงานะ แต่ว่าอิ่มเราก็คงไม่ได้กินแหละ ให้ดูเฉยๆนะก็พามาชมวิวตรงชุมชนบ้านสามช่อง อันนี้ตรงบ้านสามช่องพังงานะครับนะ
อันนี้อันนี้เขา
อ๋อหมู่บ้านเกาะปัญญี
อันนี้เขาตะปู
อ๋อตะปู
ครับอันนี้ถ้ำลอดถ้ำลอดที่เขานั่งเรือแคนูกันนะ
อ๋อทำรอด อ๋อ
ครับที่เขาพายแคนูครับ
ก็คือพันเจ็ดพี่นี่ก็คือพาไปหมดเลยเหรอ
ไอ้
หรือว่ายังไงอ๋อ
ใช่ใช่อันนี้เขากินกัน
อ๋อ
ใช่
โอเคครับไอ้พี่เขามาอธิบายให้
อันนี้หมู่บ้านเกาะกัน
ครับ
ที่มีสนามบอลอยู่ในนาว
มัน อันนี้ก็คือต้องแบบมาแต่เช้าเลยป่ะพี่
ใช่ไม่ไม่แล้วแต่
แล้วแต่ละครับอ๋อ อันนี้คือเราก็เลือกจุดได้ว่าจะไปไหนบ้างอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่อันนี้เริ่มจากท่าเรือ
อ๋อ นี่คือท่าเรือเราอ๋อ เราอยู่นี่เบอร์สามเบอร์สาม
อ่าใช่นี่ตรงตรงนี้ครับเบอร์สามจากท่าเรือไปเขาตาปูประมาณสี่สิบนาที
อ๋อ อ๋อที่เรือที
ครับถึงเรือจะจอดที่เขาตาปูเขาบินกันจะให้น้องเดินเที่ยวกี่นาทีแล้วแต่
อ๋อ ครับผม
ออกจากเขาตาปูก็มาถ้ำลอดประมาณสิบนาทีแต่ที่ถ้ำลอดนี้มันเป็นแหล่งขายซีแกนู
ครับ ครับผม
ครับน้องจะนั่งก็ได้ไม่นั่งก็ได้แล้วแต่
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม ออกจากถ้ำลอดก็มาหมู่บ้านเกาะปัญญีประมาณยี่สิบนาที
ขอบคุณดี อันนี้ก็คือมีร้านอาหารเที่ยวได้อะไรใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยเนี่ยร้านอาหารอยู่ด้านหน้า
อ๋อ
นี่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 ท่าเทียบเรือโป๊ะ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 ครับเป็นแบบนี้
ท่าเทียบเรือ อ๋ออ๋อ เป็นแบบนี้ อ๋อ โอเค
แล้วเดินเดินในหมู่บ้านเกาะปัญญีได้เลยแล้วมาทะลุสนามบอล
อ๋อ
ครับ
โอ้โอเค ขอบคุณพี่มากครับ นี่ข้อมูลข้อมูล เออ น่าสนใจนะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นทริปหน้านะ ทริปนี้เราก็ต้อง รีบเข้าไปกระบี่ นี่แผนทัวร์ของ ชุมชนบ้านสามช่องนะ ก็ตอนแรกนึกว่ามีแค่ร้านข้าวแพสามช่องที่เป็นบิบกุมองนะก็ว่าอยู่ว่ามิชลินเขามาให้ทำไมนะ ก็ ค่อนข้างดื่มอ๋อมันเป็นท่าเรือไปเที่ยวชุมชนหมู่บ้านเกาะปัญญีด้วยนะ ก็มาขึ้นตรงนี้เนี่ย นะก็เออเพิ่งรู้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะเก็บไว้สำหรับใคร ที่อยากไปนะ ก็นั่งจากตรงเนี้ยไป ชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็มีแบบวนๆรอบๆดูวิวของตะปูต่างๆนะครับ ก็มา ขึ้นที่ตรงนี้ได้นะครับผมโอเค แต่ก่อนเราคิดว่ามันแบบไปยากไปลำบากนะที่ไหนได้ก็ไม่ได้ยากมากก็มา ขึ้นเรือตรงนี้ได้นะครับผม เป็น โอเค นี่ก็เป็นห้อง Ibis อ่าวนางนะครับ นี่ layout เหมือนกัน layout เหมือนกันเดะเลยนะ แต่แค่จะดูแบบเหมือนดูสะอาด กว่านะครับนะไม่ทึมๆเหมือน ที่กะตะเนี่ย ก็คืนละเก้าร้อยเหมือนกันนะพร้อม อาหารเช้า ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำก็กว้างกว่า นี่ ปึ๊บนี่ห้องอาบน้ำกว้างกว่า โอเคถือว่า ดีกว่าอยู่นะครับดีกว่าที่ กะตะนะครับ นี่ อ่ะ Ibis อ่าวนาง อ๋อนี่เป็นวิว นี่ดูเคาน์เตอร์ดูอะไรก็ดูใหม่กว่านะดูใหม่ดูสะอาดกว่า ที่กะตะนะครับ เนี่ยตู้เย็นนะครับนะก็มี น้ำให้สองขวดเหมือนกันขวดใหญ่นี่ซื้อมาเองนะครับผม โอเค โอเค นี่มาถึงกระบี่เรียบร้อยนะครับ ที่พักที่สองก็เป็น เอ่อ Ibis เหมือนกันนะ เป็น Ibis อ่าวนางนะ ก็ดู เอ่อดูดีดูใหม่กว่าที่กะตะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แบบบรรยากาศดู friendly กว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคกว่านะ ตอนแรกก็แอบลุ้นอยู่ว่าแบบจะเหมือนที่กะตะหรือเปล่านะ ที่กะตะก็แบบ แอบวิววิวนิดหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมนะ ก็ ก็เมื่อกี้ตอนเช้าอยู่ที่ภูเก็ตนะ ภูเก็ตก็ขับรถมาพังงา แล้วก็ระหว่างทางก็แวะมาเรื่อยๆนะ ออกจากร้านน้ำย้อยมาประมาณ บ่ายสองครึ่งก็ถึงนี่ประมาณเอ่อกี่โมงแล้วเนี่ยหกโมงมั้งอ่ะประมาณห้าโมงห้าสิบก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะ แต่ว่าก็ขับมาชิวๆนะ ก็แวะ ชมวิวบ้านสามช่องนะ แวะปั๊มแวะอะไรบ้างนะ ทางก็โอเคนะ ขับมาได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันเดี๋ยวเย็นนี้จะพากินอะไรก็ติดตามกันนะครับผม นะเดี๋ยวขอนอนเล่นสบายใจเฉียบก่อน แต่ยังอิ่มกับ ร้านน้ำย้อยอยู่เลยนะครับผม โอเค ข้าวเย็นที่กระบี่วันนี้เป็นร้าน วังทรายซีฟู้ดนะครับ ร้านเก่าแก่เลยนะ ผมเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้วนะ กระบี่นี่ผมเคยมาเที่ยวแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วนะ ก็มากินร้านนี้แหละวังทรายนะ หลังจากตอนแรกว่าจะหาร้านใหม่ แต่ว่าดูแล้วแบบ ร้านนี้แหละจะน่าปลอดภัยสุดนะ เพราะว่า ก็ยังมีคนเยอะอยู่นะไม่เงียบเหงานะก็กลับมากินร้านนี้แหละวังทรายซีฟู้ด นะก็ดูแบบร้านเขาก็ ตกแต่งอาจจะบอกว่าไม่ไม่ใหม่หรอกเพราะว่าก็สิบปีไม่ได้มาสิบปีแล้วนะครับ แต่ มีเมนูอะไรน่ากินบ้างเดี๋ยวลองมาติดตามดูนะครับข้าวเย็นที่กระบี่ที่อ่าวนางอ่าโอเค เมนูของวังทรายซีฟู้ดก็มีหลากหลายมากนี่เป็นน้ำนะมีค็อกเทลด้วย นะโอ้อาหาร recommend โอ้เยอะแยะเลย นะครับ นะของ
อะไรบ้างยืม
ซีฟู้ดของทอด นะ
มาดูหอยเราอยากกินหอย
สลัด ไข่ต้มยำ curry soup นะโอ้หลากหลายมากนะทั้ง ซีฟู้ด ทั้งนะหมึกเนื้อก็มีนะเนื้อ นะ vegetable นะครับเมนูไข่ก็มีเยอะแยะแซนด์วิชก็ยังมีเลยนะโอเค เยอะมาก นี่ยำก็มี ยำแซลมอน นี่เมนู เมนูแรกมาแล้วนะครับหอยชักตีนนะเป็นหอย ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่นะต้องมาต้องใครมาต้องมาสั่งเมนูนี้กินนะครับผมเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด แบบกลิ่นดีมากน่าจะแซ่บมากอ่าอย่างแรกมาแล้ว นี่มันจะมีตีนอยู่ข้างๆนี่ เสิร์ฟร้อนๆนี่ตัวนี้มีตีนนะครับ ดึงออกมา เฮ้ย ระวังขาดนะ เฮ้ยโอเค จิ้มลงไปฮึชเลย แซ่บเวอร์ งำ ดีไหมเหมือนสิบปีที่แล้วไหม
หนุบหนับ
หนึบหนับนี่ อันนี้กินไม่ได้นะเทียแทงปากนะ อ่า หนึบหนับหนึบหนับ นี่อันนี้ยำไข่ปลาอินทรีอยากกินตั้งแต่ร้านน้ำย้อยละ เราก็ต้องมากินที่นี่นี่ไข่ปลาเขาจะทอดมาก่อน อ่า นะอันนี้เป็นหอยแมงภู่อบกระเทียมนะกลิ่นกระเทียม หอมมาก ยำไข่ปลาครับ
แต่ว่ายำรสชาติโอเคนะไม่ไม่ได้เผ็ดมาก
ยำก็รสชาติไม่จืดจางมาก ไข่ปลาก็มันๆอร่อยดี หอยแมงภู่เผากระเทียม นี่ อันนี้หอยก็ถือว่าหวานมาก แต่ว่ามันแค่เผากระเทียมมาก็ไม่มีรสชาติ ต้องจิ้มกับจิ้มซีฟู้ด
นึกว่ามันจะแนะนำร้านเรา ในภูเก็ต
ถามแล้วว่ากินอะไร
อร่อยอร่อย หอยคือสดมากแบบหวานเลย อันนี้ อันนี้เป็นข้าวผัดปูจานกลางนะครับ ก็เยอะมากอยู่นะครับ เสิร์ฟพร้อมกับ น้ำปลาพริก โอเค ข้าวผัดปู อืม อร่อยอร่อย จานกลางเขาก็ได้เยอะนะข้าวผัดปูเนี่ย ไข่เจียวปูครับอย่างสุดท้าย อ่า ไข่เจียวปูก็จะเป็นแบบไม่ได้ปูแบบใหญ่มาก นะครับนะแต่ว่ามีอยู่ ซีฟู้ดกระทะร้อนเดือดมากนะเมื่อกี้ไฟลุกมากทำในกระทะสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนู recommend ด้วยนะครับนะซีฟู้ดกระทะร้อนนะทำสุกใน กระทะเลยนะครับ เมื่อกี้ไฟลุกท่วมมาก ชิมกันเรามันหายร้อนก่อนแป๊บหนึ่งซีฟู้ดกระทะร้อนชิมหมึกก่อน อืม รสชาติจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานกระทะร้อนนะ มีปลาปลา
เราผมว่ามา
โอเควังทรายซีฟู้ดนะครับ ก็ ถือว่าคุณภาพคงเดิมนะสิบปีที่แล้วยังไง ตอนนี้ก็อย่างนั้นนะ เพิ่มเติมคือร้านใหม่สดใสกว่าเดิมนะครับ มาแวะร้านนี้ได้นะวังทรายซีฟู้ดนะ ร้านดังร้านเก่าแก่ประจำอ่าวนางนะครับผม โอเค นะ